สวัสดีครับ มาพบเจอกับวิธีอีสานครับผม หาอยู่หากิน แบบวิธีอีสานนะครับ เราช่อง Sukchannel ครับ ติดตามชมนะครับ
เป็นเงียบๆเลย
เป็นตามีบ่มื้อนี้ เป็นตาหิเป็นตามีบ่
ไม่เหมือนอะ มันไม่ใช่ดิน มีแต่ห้อยกระปู
ใส่กบใส่กบให้พี่น้องเบิ่ง เจอแล้วบ่
นี่
ไงวะ
โอ้โห ยู
ไงวะ
ใหญ่
อือหือ ปะโถ แน่นอนแน่นอน
ในที่สุด
แจ็คพอตแตกแล้วครับ
แจ็คพอตแตกแล้ว
หลังจากคลิปนั้นเฮาบ่ได้แพ้เล็กน้อยอันนี้ออกมาหาหาได้เองครับ อืม งามงามงาม
อ้าว ขออันนี้หน่อย
เอ้าขี้ดีดคอย
เกือบไปแล้วถ้าใส่ถุงมือนี่ไม่ได้กินเลย ถ้าใส่ถุงมืออด ไม่ต้องหักขาหรอกมั้ง
อืม
เนาะ
อืม ตัวแรกแหกมัน
โอ้
ตัวใหญ่อยู่
มันมันมัน ของง่ายแล้วของง่ายแล้ว
มานมานตัวแรก ไปลุยต่อเฮา
ขออีกหน่อยเถอะ จะมีเพื่อนเลยบ่
ปูหรือกบ
ไม่รู้ถ่ายไว้ก่อน ไม่รู้อ่ะ
ปูหรือกบ
อุ้ย
ปูปะ ไม่รู้ใหญ่แท้
ขุดดูสิป้า ป้าขุดไป เพราะบางทีกบก็อยู่อย่างนี้
ถ่ายหน่อย
นี่
เจออีกแล้วครับท่าน
นี่ เห็นไหม นี่นี่นี่
อ้าวจุกออกมา
เออ
เยี่ย สวยงาม ตัวที่สอง ตัวที่สองของวันนี้ เจอแล้วครับไหน
อยู่ลึกมาก เออ
มีลึกด้วยปะ
ปูอีกแล้ว
กระปูหรือกบ
โอ้ยลึกมาก
กบหรือกระปู
กบค่ะ
เยี่ เยี่ยมยอด
ยังลึกอ่ะ
ตะกี้ปลาก็เขียนตรงนี้แหละ
เอาไป
เดี๋ยว ได้อีกหนึ่งแต้ม นี่ยัง เจออีกบ่ ฮะ
เล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวเล็กแต่มันอยู่ไหน
มันอยู่ในมือเมื่อกี้ เห็นไหม อยู่ไหม
ไม่อยู่ เฮ้ย ตัวเล็กนิดเดียวหรอก
อ๋อ เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มีเลยจ้ะ
ไหนอยู่ใต้ไอ้นี่บ่
ใช่ ใช่นะคิดว่าใช่ ใช่ไหม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกันมุมนี้มันไอ้นั่น มุมนี้มันสะท้อนแสง
เนี่ย ดึงอันนี้ออกเมื่อกี้
อืม
ดึงอันนี้ออก ดูนะ อยู่ไหมอะ
อยู่ไหม
อุ้ยลึกจัง ลึกกระปู <laughs> เมื่อกี้ก็อยู่ลึกลองขุดดู ไม่รู้พี่
กบหรือกระปู
ไม่รู้เหมือนเมื่อกี้เลย บางอันก็ลึกเกิน แต่ อุ๊ย เดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
ตอนนี้รูปูกับรูกบคล้ายกันไปหมด
<laughs> ร้อนไปหมดแล้วใช่ไหม
คือมันปิดเหมือนกันเลยอ่ะ ไม่อยู่ พี่กุดให้หน่อย
พระเอกตัวน้อยของช่องมาแล้ว ไหนขุดปัวสวัสดีกล้องหน่อยสวัสดีกล้องกัน สวัสดีครับสวัสดีครับกันเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวเอาขุดต่อ
มันหายไปไหนแล้วเออ
ฮะ มันจะหายไปไหน
เออ นี่ไง
ไหน เอาโชว์หน่อยสิ ว้าวเก่งมาก เอาใส่ถุงเลยใส่ถุงไป พระเอกตัวน้อยของลุงมาแล้ว เก่งมากเก่งมาก ไปหาต่อ เยี่ยม เอาให้ได้นะเอาให้ได้นะรูใหญ่นะเนี่ย ดูเด็กน้อยขุดกระปูกัน เก่งมากเก่งมาก ไหนไหนไหน โอ้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นรูยังลึกนะเก่งมาก อ่ะยกนิ้วให้ยกนิ้วให้ เยี่ยมเยี่ยมมาใส่ถุงไป เก่งเก่งเก่งมอมแมมไปหมดเลยลูกกู <laughs> เอาลุยต่อ
ไม่รู้
<laughs> ปูน้อยหนีบมือ
โอ้โห
เก่ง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  เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บ
ปูน้อยหนีบมือ
โอ้ย
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง
โอ้ย
เสร็จสิ้นภารกิจครับผลงานวันนี้กี่ตัวเนาะนี่ ฮะ หนึ่งสองสามสี่ตัว ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง สี่ตัวนะครับวันนี้ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เสร็จแล้วครับวันนี้ ฝาก กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านครับ
ธนกิจซัพพลาย จำหน่ายลวดสลิงและอุปกรณ์การยกทุกชนิด